สวัสดีครับ พบกันตามคำเรียกร้องของ FC สอบถามกันเรื่อง ช่องทางในการรับชมนะครับ พอดี ช่วงนี้อย่างลีกของญี่ปุ่นก็จะมีช่อง True Sport แล้วก็มี YouTube หลายช่องบรรยายภาษาไทยเนาะคุณโจเลยไม่ได้ขึ้นมาภาค แต่ก็ยังมี FC เก่าสอบถามนะปกติเวลาเราขึ้นภาคเราก็จะเอาลิงก์ไปไว้ให้ ตอนนี้ลุงโจก็จะพยายามเอาลิงก์นะครับแปะไว้ให้นะครับ เพราะว่าสอบถามตอบถามกันมาในคอมเมนต์ เยอะแยะเลยว่าดูทางไหนครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คระบบเสียงแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราชมแล้วก็เราก็เชียร์ไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราชมแล้วก็เราก็เชียร์ไปด้วยกันครับ โอเค ระบบเสียงมาแล้ว ตอนนี้ลุงโจแปะลิงก์เป็นของทางเพจ Facebook นะฮะ แปะมาให้2ลิงก์นะครับ อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะฮะ อยู่ใน description นะครับ ตอนนี้ จะเป็นใน เรียกว่าเป็นรีรัน ระหว่างรอนะฮะ เพราะว่าอีกประมาณ10นาทีสัญญาณถึงจะมานะครับ โจแปะไว้ให้2ลิงก์นะครับผม แต่ก็อย่างว่าเนาะเราชมฟรีนี่มันก็จะแบบ รำคาญนิดหนึ่งเรื่องของอัตราต่อรองอะไรต่างๆนะครับ เขาก็จะมีนั่นเป็นพักๆ เดี๋ยวลุงโจจะพยายามหาลิงก์ที่เมื่อกี้ลุงโจดูคู่ของเพียวนะฮะ เขาจะ ให้เรารับชมแล้วนานๆเขาจะเข้ามาทีหนึ่งนะ เข้ามาแบบ พูดถึงอัตราต่อรองอะไรต่างๆ เดี๋ยวจะดูลิงก์เพิ่มเติมให้นะครับ สำหรับ การรับชมนี่ต้องทำใจนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันแข่งพร้อมกันนะ ประมาณ 3-4 คอร์ตนะสลับ ชายหญิงชายหญิงประมาณ4คอร์ต เสียงบางทีสัญญาณนะครับ สัญญาณนกหวีดอีกสนามหนึ่งก็เข้ามา บางทีลูกบอลนี่กระเด็นข้ามมาเลยนะครับ สัญญาณที่อยู่ใน Facebook ณ ขณะนี้ที่ลุงโจแปะลิงก์ไว้ให้ ยังไม่ใช่สัญญาณสดนะครับในระหว่างรอรายการเขาก็จะเอา รีรัน การแข่งขันครั้งก่อน มาให้เรารับชมกันนะครับ ตอนนี้ลุงโจแปะไว้ให้อีกลิงก์หนึ่ง รวมเป็นทั้งหมด3ลิงก์นะครับ ตอนนี้แปะให้3ลิงก์ ส่วนลิงก์หลายท่านก็ ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยว ในระหว่างรอนะฮะเดี๋ยวลุงโจจะสาธิตให้ดูนะครับว่าลุงโจแปะไว้ตรงไหนนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ขออนุญาตแชร์ข้อมูล สวัสดีครับกิ๊กกี้ทักทาย morning ด้วยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คสัญญาณภาพ ลุงโจแปะไว้ให้นะฮะ3ลิงก์ตรงนี้นะครับ ซึ่ง เราจะต้องไปดูที่ ใน YouTube คือลุงโจก็ตอบคอมเมนต์ไปให้พวกเราหลายคนนะ <laughs> บอกว่า ให้ search นะให้ search เข้าไปใน เพจ Facebook พิมพ์คำว่าดูบอลสดอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ หลายท่านก็ทำให้เป็น แล้วก็หลายท่านก็คุ้นเคยนะปกติลุงโจจะขึ้นไลฟ์นั้นฤดูกาลที่แล้ว นี้ฮะ หรือว่าเราเข้ามาในช่อง ของลุงโจนะครับอันนี้เป็นชื่อช่องนะครับ อันนี้เป็นชื่อไลฟ์นี้นะครับคือลิงก์ช่องทางในการรับชมคู่ของบุ๋มบิ๋มนะกับ JT นะครับ โหนี่เป็นอะไรที่น่าชมเลยนะครับเพราะว่า อันดับหนึ่งของ Himeji ดิวิชั่น2กับอันดับหนึ่งของ JT ดิวิชั่น1วันนี้เจอกัน นะลุงโจแปะไว้ให้3ลิงก์นะครับ1 2 3เป็นลิงก์ของเพจเฟซนะครับ สวัสดีครับคุณบุญญาภาอ่านผิดขออภัยนะครับ ตอนนี้ได้ยินว่าสัญญาณภาพมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ลุงโจเปิดพร้อมกัน3ลิงก์เสียงมันตีกันมากเลยก็สามารถกดเข้าไปนะฮะ โจ กลัวว่ามันจะมีปัญหาลิขสิทธิ์นะฮะคือถ้ากดเข้าไปตรงนี้นะ ถ้าเป็นมือถือนะครับบางทีไม่เห็นนะมันจะมีคำว่ามอนะครับหรือคำว่าต่อไปหรืออะไรต่างๆกดปุ๊บมันก็จะขยาย แล้วก็จะมีลิงก์แปะไว้ให้3ลิงก์นะครับเป็นสัญญาณภาพ นะครับ3ลิงก์นะฮะเดี๋ยวลุงโจก็จะพยายามหาลิงก์ที่ชัดๆลงมาแปะเพิ่มเติม ส่วน ทางด้าน YouTube ก็จะมีช่อง ของเจ้าโอ๊คนะฮะ เจ้าโอ๊คนี่ก็จะไม่มีสัญญาณภาพเพราะว่าเขาชม รายเดือนนะครับแต่เขาก็จะบรรยายให้เห็นภาพนะครับก็จะมีสกอร์ขึ้นนะครับของ เจ้าโอ๊คนะครับ แล้วก็วันนี้รู้สึกจะมีอีกช่องหนึ่งเป็นคู่แข่งของเจ้าโอ๊ค เขาก็มีบรรยายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลุงโจขอลงจากตรงนี้นิดนึงก่อน รู้สึกสัญญาณภาพมาแล้วเดี๋ยวนะฮะลุงโจออกจากตรงนี้นิดนึงก่อน ตอนนี้ลุงโจเปิดพร้อมกัน3ช่องรู้สึกเครื่องมันค้างไปแล้วนะครับ ใครชมได้หรือไม่อะไรยังไง พิมพ์มาหน่อย สวัสดีครับคุณแวนนะครับผม เดี๋ยวเราก็ชมเชียร์ไปด้วยกันนะ ตอนนี้นักกีฬาลงสนามแล้ว เดี๋ยวโจขอเช็ค ระบบเสียงแป๊บหนึ่ง ก็จะบอกเทคนิคพวกเรานิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ YouTube ของทางช่องเจ้าโอ๊คเขาบรรยายภาษาไทย เดี๋ยวลุงโจจะ เปิดให้ดูนะว่าเป็นช่องไหนนะครับ ก็ เทคนิคนี้ก็ได้จากทาง FC ของพวกเรานะฮะที่ ปีที่แล้วนะครับ ลุงโจบรรยายแล้วก็ลุงโจเอาลิงก์แปะไว้ให้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอแชร์ใหม่ จะเป็นช่องนะฮะ ช่องของเจ้าโอ๊ค ก็หมายถึงว่าเราดูจากเพจ Facebook แล้วเราก็ปิดเสียงนะถ้าเขามีเกี่ยวกับเรื่องอัตราต่อรองนะครับ แล้วเราก็มาพ้องนี้นะครับช่องดูไปและไปของเจ้าโอ๊คนะฮะซึ่ง เมื่อก่อนนี้ลุงโจก็พากลักษณะนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ แต่ลุงโจจะลิงก์แปะมาให้ทุกครั้งนะฮะเจ้าโอ๊คมันไม่ได้ลิงก์แปะนะฮะ ก็ ที่แปะไว้ให้3ลิงก์นะฮะ เราเปิด Facebook แล้วก็ปิดเสียงแล้วเรามาเปิดฟังเจ้าโอ๊คนะเจ้าโอ๊คเขาก็จะไม่มีเรื่องอัตราต่อรองนะครับเขาก็จะบรรยายคล้ายๆที่ลุงโจบรรยายปีที่แล้วเนาะ ก็คือช่องนี้นะฮะ ดูไปแลบไปของโอ๊คนะครับ เรตติ้งดีเลยนะตอนนี้เจ้าโอ๊คนี่ก็คนชมกัน ติดตามกันก็เกือบแสนแล้วครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจช่องโจ Sports ด้วยนะครับ ด้วยการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ชมกันได้ไหมครับสำหรับลิงก์ที่แปะไว้ให้ ของ JT ก็วันนี้ใส่ชุดสีส้ม ส่วนบุ๋มบิ๋มก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ สีน้ำเงินปนกับชมพูนะครับตอนนี้สกอร์2-2นะฮะ ชมกันได้ไหมเอ่ย ทำไมตอนนี้สัญญาณภาพเดี๋ยวนะฮะ มันมีบางอันจะช้านะฮะบางอันที่3-3ไปแล้วบางอัน3-2ครับลิงก์ที่แปะไว้ให้นะครับ ลิงก์แรกนี่มันตั้งแต่เมื่อกี้นะครับสึกลิงก์แรกจะล่มไปแล้ว สำหรับสัญญาณภาพนะครับ เดี๋ยวลุงโจอธิบายอีกนิดนึงเนาะ แล้วก็ใครที่เข้ามาทีหลังนะลุงโจก็จะบอกว่า ลิงก์มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง เดี๋ยวลุงโจก็จะได้ไปดูกับเขาบ้างนะครับ เดี๋ยวเขาแชร์ใหม่นะครับ สำหรับช่อง ของเจ้าโอ๊กนะฮะ เจ้าโอ๊กยังเพิ่ง1-1นะฮะอาจจะช้าไปนิดหนึ่ง ช่องนี้ก็บรรยายไทยนะครับ ส่วน Facebook ที่ลุงโจแปะลิงก์ไว้ให้ นะฮะนี่ ช่องนี้3-2ไปแล้วนะครับ ส่วนช่องนี้ที่แปะลิงก์ไว้ให้ โอ้ช่องนี้6-4เห็นนะครับมันอาจจะต้อง refresh เนาะเพราะลุงโจเปิดหลายหน้าจอนะครับ อันนี้คือ3ลิงก์นี่5-4ช่องแรกนี่ 7-5ไอริมิเบะกำลังเสิร์ฟ มีลิงก์แรกกับลิงก์สุดท้ายนะที่เร็ว 7-5 นะครับส่วนของเจ้าโอ๊ค เจ้าโอ๊ค6-5อันนี้บรรยายนะครับที่เป็นบรรยายภาษาไทยของทางYouTube นะฮะเหมือนกับที่ลุงโจเคยทำนะฮะ แต่เขาไม่มีลิงก์แปะไว้ให้นะฮะคราวนี้ลุงโจลิงก์แปะมาให้นะครับผม ก็ประมาณนี้ เนาะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะฮะหรือยังไงฮะเดี๋ยว ลุงโจก็จะ บอกว่าให้เข้ามาดูนะลุงโจจะแปะลิงก์ไว้ให้จนจบนะครับ พอจบเสร็จปุ๊บนะฮะเดี๋ยวลุงโจค่อยลบลิงก์ออก นะครับเพราะมันเป็นลิงก์มันจะมีเรื่องอัตรา ต่อรองราคาอะไรเดี๋ยวเขาจะคิดว่าลุงโจส่งเสริมให้มีการ ต่อรองอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวยังไง ลุงโจก็จะพยายามหาลิงก์มาแปะสำหรับคู่ต่อๆไปนะครับ มาถึงตอนนี้แล้วลุงโจขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปชมบ้างเหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ลุงโจนะครับ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับลุงโจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ จะไปดูบ้างนะฮะ